สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
โอ้ My Health Club ค่ะ
Oh My Health Club ค่ะ กับปอมชฎิดาพรหมโยธีค่ะ
ดิฉันน้ำมนต์ณัฐมนต์ปัญญาวราสายค่ะ
ค่ะอ้าววันนี้เราจะต้องบอกว่าเป็นการปิดท้าย
ใช่
สำหรับเรื่องของโควิดแล้ว แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะก้าวเข้าสู่เรื่องของการทำยังไงไม่ให้แก่
อ่าหรือว่าการดูแลตัวเองยังไงที่จะกระชากวัยย้อนวัยฟื้นฟูตัวเอง
ค่ะ อดใจไว้รอบหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทำทุกอย่างที่ทำให้ติดตามข่าวสารข้อมูลข่าวสารของเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เอ่อ
อ่า
add ไลน์เราอะค่ะเข้าไปเอ่อส่งคำถามฝากคำถามมาได้เนาะ
ค่ะ ใช่ที่ at Oh My Health Club นี่เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความตระหนักแต่ไม่ตระหนกของโควิดเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ คือหลายคนถามน้ำมนต์นะว่าทำยังไงดีอะน้ำมนต์ก็บอกเอาอย่างนี้ค่ะ
อืม
ตระหนักนะแต่ไม่ต้องตระหนก
คือจะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะคุยกับคุณน้ำมนต์เป็นประจำนะคะก็ยังมีความแบบกังวลนะตระหนกอยู่คือคือเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นเนี่ยอยู่ๆก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมาเพราะว่าเนื่องจากว่ามีความเครียดทำงานหนักทำงานเยอะแล้วก็รู้สึกเอ้ยคลั่นเนื้อคลั่นตัวถึงขนาดคิดเลยนะคะว่าเอ้ยเราเป็นหรือยังนะเริ่มมาแล้วปกติไม่เคยคิดนะตอนนี้พอมันมีความรู้สึกแบบไม่ไม่สบายตัวก็เลยเราเป็นหรือยังนะน้ำมูกก็มีรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวเอ้ยปวดท้อง
ใช่ ใช่ อืม แล้วตอนนั้นตอนนั้นมีข่าวในเรื่องของไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิดด้วย
อืมแล้วเราก็ไปดูไทม์ไลน์
คุณปอมก็เลยยิ่งแบบว่าโหยยิ่งแบบ
โอ้ นับวันเลยเอ้ยเราไปตามที่เขาไปเขาเป็นหรือเปล่าหรือยังไงแต่ดูเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในในช่วงไทม์ไลน์เหล่านั้น
ใช่ แต่จริงๆนะมนจะบอกเลยนะคะว่าการที่เราออกจากบ้านนะคะ
ค่ะ
คือพื้นที่เสี่ยงทุกที่
ใช
ไม่ต้องไปกังวลเลยว่าเฮ้ยจะมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นที่นั่นที่นี่
่ อืม
เอ่อจะมีไทม์ไลน์ถ้าเราดูนะเรายิ่งปวดหัว
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราอะตระหนักตระหนักหมายถึงว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไร
อืม อืม
เพื่อให้ปลอดภัยเพื่อให้หลีกเลี่ยงจากการไปติดเชื้อหรือเมื่อถ้าไปสัมผัสมาแล้วทำอย่างไรให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ อ่า คือคือแต่เราก็กลับตอนตอนที่ตอนนั้นนอยแล้วใช่ไหมก็กลับมาคิดเหมือนที่คุณน้ำมนต์บอกว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัย่ก็ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้เอามือเข้าปากเราก็ล้างมือเราก็ใช้แอลกอฮอล์เราก็สวมหน้ากากใส่แว่นด้วยนะเพราะว่ากันลูกตาไว้ด้วยเออก็ทำทุกอย่าง
ใช อ่า ใช่ค่ะ เพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเออไม่อยากให้ใส่สวมใส่แมสอย่างเดียวอยากให้ใส่แว่นตาด้วย
อืม หรือก็เฟสชิลไปเลยก็ได้ค่ะถ้าเกิดใครไม่ได้ใส่แว่นตาอืมอ่ะทีนี้มีคำแนะนำยังไงกันบ้างคะสำหรับความตระหนักและไม่ตระหนก
เอออย่างนั้นก็ได้ อืม คำว่าตระหนักเนี่ย ในความเข้าใจของคุณปอมคุณปอมคิดว่าอะไรคะ
คือรับรู้และเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ไม่ไปเครียดกับมัน
มีสติ
อืม
จริงๆคำคำเดียวเลยค่ะ
สติ
สติจริงๆสตินั่นหมายถึงว่าไม่ใช่แบบสตินั่งสมาธิอย่างนี้ไม่ใช่นะหมายถึงว่าทำอะไรให้รู้ว่าทำ
อืม ค่ะ
สมมติวันนี้น้ำมนต์ขับรถมาน้ำมนต์จะจ่ายค่าทางด่วนใช่ไหมคะ
อืม อืม
เราก็หยิบเงินให้เขารับเงินทอนมาเราก็เอาวางไว้ก่อนแล้วเราก็ฉีดแอลกอฮอล์พ่นมือให้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยขับรถต่อ
ค่ะ
มีสติ
อืม
เออข้างหลังก็ต้องเข้าใจนะว่าทุกตอนนี้ทุกอย่างมันจะต้องมีขั้นตอนในการดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยมีสติแล้วก็ค่อยๆขับไปไม่ได้แบบทุกคนเฮ้ยไม่ได้ล้างมือเฮ้ยแอลกอฮอล์อยู่ไหนมัวแต่ควานหา
อืม ค่ะ เออคือเราต้องเตรียมให้พร้อมทุกอย่างเตรียมให้พร้อมอยู่ในรถ
ใช่ ถ้ามัวแต่ควานหาเกิดรถอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุขึ้นมาได้แต่จริงๆอีกวิธีหนึ่งนะ
อืม
ใช้ไอ้ตัว Easy Pass
อ่าอ่าวิธีนั้น
<laughs> อันนั้นก็สะดวกไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ บอกให้ฟังเฉยๆว่ามันสะดวกจริง
ใช่ค่ะเพราะมันหลีกเลี่ยงการเอ่อสัมผัส
ใช่ แม้กระทั่งตอนเติมเงิน
อ่า
Easy Pass เนี่ย เราก็ใช้แบบแอปพลิเคชันเติมได้อืม
ใช่ค่ะ คือทุกอย่างมีสติหมดนะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัส
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งสติในการรับประทานอาหาร
อืม ใช
อย่างช่วงนี้เนี่ย
่
อยากจะให้งดเว้นพวกแอลกอฮอล์ บางคนบอกว่าเอ้ย
อืม <laughs> บางคนบอกกินแอลกอฮอล์เข้าไปช่วยฆ่าเชื้อโรค
ใช่หรือ
มันไม่ใช่นะคะ
ไม่คนละคนละคนละเชื้อโรคแบบอย่าง หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบ
<laughs>
work from home สบายจังเลย
เอออยากชิลอะไรอย่างเงี้ยสักกลึบอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้ำมนต์ไม่ได้บอกว่าห้ามรับประทานแต่อยากให้เลี่ยงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อืม
เพราะเมื่อเอ่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ไม่เต็มที่
อืม
หากบังเอิญเราดื่มไปแล้วเราเมา
อืม
ถามว่าสติเราหลุดไหม
หลุด
หยิบนู่นหยิบนี่เข้าปาก
อ่าเข้าป่าใช่ขยี้ตาอืม
ไม่ได้ล้างมือขยี้หน้าอ่าใช่ คือเลยบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเพราะว่าให้มันพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคือทำมีความตระหนักที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
อืมอืม อื มอืมอ่ะทีนี้บอกว่าพอตระหนักเสร็จแล้วก็ไม่ตระหนกด้วย
อืม ใช่
อืม
ไม่ตระหนกหมายถึงว่าไม่หวาดกลัวจนเกินไปเอ่อ นั่งดูไทม์ไลน์เฮ้ยอันนี้ใกล้บ้านเราเลยอันนี้เป็นอย่างนี้
อ่า แล้วก็เปิดทีวีก็แบบเฮ้ยจำนวนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตายแล้วเตียงพอไหมอืม
ใช่ คือ คือน้ำมนต์จะบอกว่าทำความเข้าใจกับเขาค่ะ
ค่ะ
เขาต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วสมมุติสมมุตินะคะว่ามีหนึ่งท่านติดมาจากที่ทำงาน
อืม
หนึ่งท่านกลับมาที่บ้าน
อ๋อกระจายเลย
แล้วในหนึ่งท่านบังเอิญใช้ขนส่งสาธารณะ
เอากระจายตรงนู้นอีก
ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องกระจายเรื่อยๆอยู่แล้วและในตอนนี้เนี่ยวัคซีนก็ยังไม่ครอบคลุม
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ ตระหนักแต่ไม่ต้องตระหนก
อืมให้ทำความเข้าใจแล้วก็รับรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติที่จะต้องเกิดอยู่แล้ว
แล้ว ใช่ รับรู้ข่าวสารใช่ ใช่ แล้วก็ข่าวบางข่าวต้องคอยใช้วิจารณญาณนะคะว่า
อืม
มันเป็นข่าวลวงหรือเปล่า มันเป็นข่าวเท็จหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าฝ่ายใด เอ่อ
โจมตีเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีการโจมตีมากที่สุดเพราะเป็นช่วงเปราะบางของประเทศ
อะไรฝ่ายไหน ใช่ แล้วจริงๆก็เป็นช่วงเปราะบางของจิตใจเราด้วย
ใช่ค่ะ
เราจะต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนอกจากพลังกายแล้วอะค่ะ พลังใจสำคัญด้วย
อืมอืม
อืม
ก็เวลาทำงานไปหรือไม่มีงานทำฟังเพลงผ่อนคลายอย่าไปดูซีรีส์ที่มันแบบว่าทำให้จิตตก
อืม
อืม
ใช้หลักสี่อที่เราเคยบอกไป
ค่ะ
หรืออีกอันนึงอะค่ะ ขออนุญาตหยิบยกหนังสือที่น้ำมนต์เคยดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
ปกติแล้วคุณปอมเคยได้ยินคำว่านาฬิกาชีวิตไหมคะ
เคยค่ะ
อ่ะ คุณปอมคิดว่ามันดีหรือมันสำคัญยังไง
คือตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่ามันสำคัญนะ คือแค่รู้ว่าก็เราก็ตื่นปกติเวลานี้กินข้าวเวลานี้เข้านอนเวลานี้คือคือทำเป็นคนทำอะไรเป็น pattern อยู่แล้วไงเออ
อ่าแต่ถ้าคนที่เขาทำอาชีพแตกต่างจากเราล่ะคะ
นั่นน่ะสิก็ก็คิดไปเหมือนกันว่าเอาแล้วคนที่เขาแบบไม่ได้ต้องทำกะกลางคืน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูแลตัวเองยังไง
หรือ หรือพวกที่เป็นเอ่อนักบิน
อ่าใช่จริงๆหมอพยาบาลเนี่ยสุดตอนเนี้ยสุดๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่ เอ่อบุคลากรทางการแพทย์
ใช่
พวกเอ่อจริงๆเราต้องให้กำลังใจเขามากนะ เพราะเขาเสียสละอย่างมากเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ ใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่บุคลากรทางการแพทย์ มักจะป่วยมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้นอนอืม
ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง เอ่อ หรืออย่างพวกที่เป็นนักบินอาชีพนักบินน่ะ
ค่ะอืม
ไม่ใช่แค่นาฬิกาชีวิต
อืม
ของประเทศไทยนะ
ค่ะไปต่างประเทศ
เขาไปต่างประเทศ
อีกเออ
คือก็เลยเกิดภูมิแพ้
ค่ะ
นาฬิกาชีวิตเนี่ยนำมาซึ่งการดูแลตัวเอง อย่างที่น้ำมนต์บอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ อืม
คือเล่มนี้ค่ะ นอกจากน้ำมนต์จะได้ เอ่อ ได้รับเกียรติเขียนคำนิยมแล้วนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วน้ำมนต์เองก็เป็นหนึ่งในคนไข้
อ๋อ
ของคุณหมอบัญชาด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้ำมนต์กำลังจะเป็น เอส แอล อี
ตอนนู้น
ใช่โรคเดียวกับคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
อืม ค่ะ
ซึ่งอันตรายมาก และน้ำมนต์ก็ได้ใช้หลักนาฬิกาชีวิตนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ที่พิชิตภูมิแพ้จริงๆ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่น้ำมนต์เคยคุยกับคุณปอมว่าคุณปอมน่าจะมีความเครียดสะสมเยอะ
อืม
จนทำให้เกิดภูมิแพ้ในร่างกาย
ค่ะ
นำมาซึ่ง เอ่อ ความรวนในร่างกาย
ค่ะ
ทีนี้วิธีนอกจากการที่เรา concern ในเรื่องหรือตระหนักในเรื่องของอาหารเรื่องสี่อแล้วเนี่ย
ค่ะ
น้ำมนต์อยากให้ใช้หลักนาฬิกาชีวิต
มันเป็นยังไงบ้างหลัก
อันนี้เอาตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปถึงหลักเนี่ยเล่าความความคำจำกัดความของนาฬิกาชีวิตนิดนึงมันคืออะไรคะ
คือจริงๆอ่ะในชีวิตเราอะค่ะ มีอวัยวะ
อืม
แต่ละอย่าง
ค่ะ
อวัยวะแต่ละอย่างทำงานต่างเวลากัน
อ๋อ
เหมือนกันกับการที่
คือคือคุณปกติเราจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เลยนะเราคิดว่าอ๋อใส่ใส่กินกินเข้าไปนะทำกิจกรรมอะไร
ใช่ อยากกินเมื่อไหร่ก็กินอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอน
อ่า
อยากเล่นเกมเล่นไป อยากดูซีรีส์
อ่า แต่จริงๆอวัยวะแต่ละประเภทของเราเนี่ย
ไม่ใช่ เขามีเวลาของเขา
อ๋ออ่ะอ่ะยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างน้ำมนต์ไม่ยกค่ะ น้ำมนต์เอาตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ตามที่อาจารย์เขียนเลย
ค่ะ
เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าช่วงเช้าต้องทำอะไร อืม
ตื่นไง
ตื่นอะ ตื่นมา ตื่นมาแล้วต้องเติมพลังงาน
กับแสงอาทิตย์
กับแสงอาทิตย์ใช่ แล้วก็ต้องเติมพลังงานให้ร่างกายเป็นเวลาของกระเพาะอาหารด้วย
อ๋อ อ่ะแล้วอย่างนี้คือหมายความว่าตื่นขึ้นมาเราต้องทานเหรอคะหรือยังไง
ตื่นขึ้นมาคือก่อนที่จะรับประทานนะคะอย่างที่บอกให้เอาออกก่อน
ค่ะ อ๋อ
จำได้ไหม เอาออกก่อน เสร็จแล้วให้
คือถ้าเกิดร่างกายมันรวนมันก็จะไม่ออก
ใช่
โอเค
เวลาหกโมงเออเวลาถ้าเราตื่นอยากให้ตื่นสักตีห้าค่ะ
ค่ะ
ตีห้าเนี่ยเพื่อจะได้ถ้าร่างกายนาฬิกาชีวิตตรงนะคะ
ค่ะ
ตื่นตีห้าจะเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
แต่ตื่นตีห้าแล้วเนี่ย ปกติคุณปอมเคยไปเอ่อปฏิบัติธรรมไหมคะ
ค่ะ
อ่าเขาให้ตื่นกี่โมง
ประมาณตีสี่
ตีสี่ตีสี่ครึ่งเพราะว่ามีคนหลายคน
เออ ใช่ ใช
ห่ลังจากตื่นตีสี่ไปเข้าห้องน้ำมาทำอะไรอีกคะ
แล้วก็มาสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิ
รู้ไหมว่าทำไม
เหตุใดคะ
เป็นเวลาของปอด
อ๋อมันต้องหายใจ
ใช่
อ่า
ตื่นตีห้าเข้าห้องน้ำแล้วก็เป็นเวลาของปอดคือสวดมนต์หรือว่าเดินสูดอากาศ
คือมันเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายในตัวแต่เบาๆ
ใช่ ใช่ค่ะอ่าแล้วเราอาจจะกลับมาพักจิบน้ำก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ไปตากแดด
อ๋อ
แล้วกลับมาค่อยเติมพลัง ซึ่งเวลาของกระเพาะอาหารจะอยู่ในช่วงเจ็ดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกา
ค่ะอ๋อ
อ่าอันนี้เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ
คือจะบอกว่าเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องนาฬิกาชีวิตนะแต่ทุกวันเนี้ยทำอย่างเงี้ย
จริงๆมันละเอียดมากค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยน้ำมนต์อ่ะคือเอาตามที่คุณหมอแบบว่าง่ายๆเลยเอาแบบง่ายมากมีแค่สี่
อ่า ค่ะ
part แต่จริงๆมันเยอะกว่านั้น
อ่า ค่ะ
อืม
อ่า
อ่าต่อมาช่วงเที่ยงหรือบ่าย
ค่ะ
ก็เป็นเวลาเผาผลาญ
ค่ะคือเที่ยงอะกินข้าวกินข้าว
กินข้าวแต่จำได้ไหมคะที่น้ำมนต์เคยแนะนำคุณปอมว่าหลังเที่ยงให้เลี่ยงแป้ง
อ่าใช่เพราะมันจะง่วงไง
ใช่ให้มันเป็นเวลาเผาผลาญคือ
ค่ะ
มันจะเผาผลาญในสิ่งที่เราเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้าด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปปฏิบัติธรรมอ่ะเขาให้เราทานกี่มื้อ
ค่ะ อ่า เออเขาจบที่เที่ยง
ใช่
อ่าเพราะถือศีลแปดแล้วก็จะจบที่เที่ยงแล้วหลังจากนั้นก็ดื่มเป็นน้ำปานะไปน้ำเปล่าไป
ใช่ ใช่ ใช่นี่แหละค่ะคือหลักนาฬิกาชีวิตจริงๆเนี่ยหลักนาฬิกาชีวิตเนี่ยมีมานานมากนานมากแล้วก็เป็นหลักดึกดำบรรพ์ที่ใช้ได้จริง
อืม ค่ะ อ่า
ที่ จริงๆตอนนี้ทางการแพทย์ก็ก็ยอมรับแล้วนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของนาฬิกาชีวิต
อ่า
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นพอเที่ยงกินข้าวหลังจากนั้นเนี่ย
ให้เลี่ยงแป้งหรือว่าให้เลี่ยงอะคือถ้าเป็นไปได้อะนะคะก็ถ้ามันหิวก็ทานนิดๆหน่อยๆแต่ว่าหลีกเลี่ยงที่เป็นแป้งอย่างเช่นอาจจะทานเป็นผลไม้
เลี่ยงแป้ง อ่า อ่า อืมอืมอืม
ผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ค่ะ อ๋ออ่า
คือเคยได้ยินไหมคะหนักเช้าหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็น
ค่ะ
อ่าให้ใช้หลักแบบนี้ก็ได้อ่า
อ่าคือจริงๆเราไม่ได้อดอาหารนะคะแต่ว่านี่คือเราทำตามหลักนาฬิกาชีวิตคือหลายๆคนบอกว่าโอ้ยนี่มันอดอาหารหรือเปล่ากินไม่ครบหรือเปล่า
ใช่ ไม่อดไม่อดไม่อดค่ะ ไม่ถ้าเราทำแบบนี้นะคะเช้ามาเราจะหิวมากแล้วเราจะต้องการเติมพลังเยอะมากคือแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเรานอนดึก
อืม อ๋อ อ่า
แล้วเราตื่นเช้าเราจะรู้สึกไม่อยากอาหาร
อ่า
เราจะเติมแค่กาแฟ รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือกาแฟเนี่ยมันก็เข้าไปกัดกระเพาะแล้วนะหนึ่ง
คือเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องเติม เพราะว่าเขาจะทำการย่อยเขาไม่มีอะไรย่อยกลับไปมีกาแฟอีก
อืม อืม
ก็กาแฟไปทำลายน้ำย่อยอีก
อืม อืม
พอตอนตกบ่ายมาคนก็เลยรู้สึกว่า เพลีย
อ
ต้องเติมน้ำตาล
ืม อ๋อ
อืม
ซึ่งจริงๆน้ำตาลเนี่ยมันมันทำให้อินซูลินมันปี๊ดอ่ะ
ใช่ค่ะ มันมันเป็นคือมันทำให้ร่างกายรวนนะไปหลอกระบบทั้งหมดเลย
เออ เออใช่ใช่มันหลอกระบบเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยคุยกันถึงเรื่องนี้อีกทีนึงแต่ตอนเนี้ยเจาะที่นาฬิกาชีวิตก่อนอ่ะทีนี้เมื่อกี้บอกว่าหลังเที่ยงเลี่ยงแป้งแล้วมื้อเย็นยังต้องทานไหมคะ
ยาวๆอ่ะ ใช่ ทีนี้ ถ้าน้ำมนต์จะบอกเสมอว่าไม่ได้บอกให้อด
อืม
ให้เลี่ยงแป้งทานอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แป้ง
ค่ะ อ๋อก็พวกสลัดได้สลัดแล้วก็มีแบบเนื้อสัตว์ประกอบ
ใช่ ใช่
ที่ไม่ไม่มีแป้งอ๋อ
ผักลวก สุกี้
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันหลากหลายมาก บางคนก็อาจจะทานผลไม้กับนม
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อได้อยู่ได้อยู่อืม
อืม ได้ใช่ไหมคะอ่า
ค่ะอืม
ทีนี้อ่ะพอช่วงค่ำเขาบอกว่าเป็นเวลาซ่อมแซมปกติเนี่ย ช่วงค่ำเนี่ยหมายถึง สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้ำมนต์เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ทำงานที่ยังไม่ได้ work from home
อืม
ทำงานเสร็จสองทุ่มรู้สึกว่าโอ๊ยอยากไปฟิตเนส
อ๋อใช่
ผิด
ผิดนะคะไม่ควรจะไปออกกำลังกาย
ผิดมหันต์เลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เวลาในการออกกำลังกายเลยค่ะ มันเป็นเวลา
มันเป็นเวลาพักผ่อนซ่อมแซ
ใช่เนี่ยเขาเขียนเลยค่ะว่าไม่ควรออกกำลังกายแล้วก็ไม่ควรรับประทานอาหารหนักเพราะเป็นเวลาของการพักผ่อน
ม เออ อ๋อ
อืม
คือจริงๆแล้วการออกกำลังกายควรจะไปอยู่ในช่วงเช้า อืมเพราะว่าเป็นช่วงของปอดที่บอกไป
ใช่ ใช่
อืม
แล้วเราก็ยังได้รับวิตามินดีจากแสงแดดอีกด้วย
ค่ะ
คุณปอมเชื่อไหมว่าตอนนี้นะคะ วิตามินดีขาดตลาด
<laughs> เพราะว่ามีคน
เพราะว่ามันมีวิจัยมาแล้วว่าคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยมีวิตามินดีพร่อง
อ่า
แล้วก็มีอาจารย์หลายๆท่านแนะนำให้ทานวิตามินดี
อืม
อย่างน้อยหมื่น
อืม
ไอ ยู ใช่ไหมคะ ต่อเนื่องกันหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นไปให้ทาน
ค่ะ
ห้าพัน
อืม
ทีนี้เนี่ยขาดตลาดเลยค่ะเพราะคนกลัวติด
อืม
ไม่เป็นไรในระหว่างที่ยังไม่มีออกกำลังกายอาบแดด
นี่ ค่ะเนี่ยเต็มที่เลยไม่ขาดตลาดฟรีด้วยอืม
ใช่ ไม่ต้องซื้อ แล้วก็สดชื่นด้วย
ค่ะ อืมอืม
อ่า ทีนี้ต่อไปเป็นเรื่องของการพักผ่อนช่วงดึก
อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้หกโมงจนถึงเที่ยงคืนห้ามออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ ห้ามออกกำลังกายทีนี้เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้ารู้ไหมเป็นเวลาของอะไรคะ
อ่า เออยังนอนอยู่ <laughs> เป็นเวลาอะไรคะ
ของการขับพิษโดยตับ
อ๋อ
แต่ทีนี้ อ่ะ คุณปอมลองนึกภาพ
ค่ะ
คนที่เป็น night life
ค่ะคนที่แบบมีชีวิตกลางคืนต้องทำงานกลางคืนเป็นกะ
อ่า ใช่ หรือนักเที่ยว
อืม
ดื่มแอลกอฮอล์ จริงๆอ่ะควรจะหลับตั้งแต่สี่ทุ่ม
อืม
เมื่อหลับสี่ทุ่มแล้วเนี่ยหลับสนิทนะคะน้ำมนต์เลยใช้วิธีน้ำมนต์เข้านอนสามทุ่ม
อืม
เพื่อปิดทุกอย่างแล้วเราก็นอนปล่อยแบบเหมือนนอนสมาธิอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำสบายสบายเพื่อสี่ทุ่มเราหลับสนิท
อืม
มันจะหลั่งสารเมลาโทนินในร่างกายเพื่อชะลอวัย
อืม ทำให้เราหลับอืม
และหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วอะค่ะจะเป็นเวลาของการที่ตับขับพิษออก
ค่ะ
แต่ถ้าคนเป็น night life
อืม
กลับเติมพิษเข้าตับ
พอไปดื่มไป drink อ่า
ใช่แล้วก็ไม่หลับเมื่อไม่หลับตับเขาก็ไม่ทำงาน
ค่ะอืม
เออ
อ่าแล้วอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็คือการหลับคือดีที่สุดคือหลับยาวกันไปเลย
ใช่
จนกระทั่งถึงเวลาตื่นก็ประมาณตีห้า
ก็ตื่นตีสี่ตีห้าแล้วก็มาเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำเวลาให้ปอดใหม่
อืม อืม อ่าแต่นี้
จริงๆมันง่ายมากแบ่งแค่ไม่กี่
ค่ะ
part เองค่ะ
อ่าแต่ทีเนี้ยหลายๆคนบอกว่ามันทำไม่ได้ตื่นมามันไม่เข้า ไม่เข้าห้องน้ำจะทำยังไง
ทานสมุนไพรให้หลากหลายทานพืชผักหลากหลาย
อ่า คือก็ต้องกลับมา
ทานอาหารใช่
กลับมาในเรื่องของการดูแลการกินเข้าไป
ใช่ค่ะ
การใช้ชีวิตของเราแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับมาลงตัวเองคือคือปรับก่อน
จริง ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดเลยคือ
อ่า อืม
มันจะไปเรื่องฮอร์โมนอีก
ค่ะ
คือทุกเรื่องเลยค่ะเอ่อเอาเข้าแล้วก็ต้องเอาออกเนาะถูกไหมคือแต่ถ้าเราไม่เลือกสิ่งที่รับเข้ามาให้ดีอ่ะ
อ่าใช่ ค่ะ
มันก็จะทำให้เอาออกยากแล้วก็จะเป็นสารพิษที่ตกค้าง
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยคือหลายคนบอกว่าพอตื่นเช้ามามันยังไม่ออกแต่เห็นมีหลายๆตำราบอกว่าให้ดื่มน้ำอ่าสามารถไหมคะตรงนี้ช่วยได้ไหมคะ
เอ่อช่วยได้โดยที่ตื่นมาแล้วดื่มน้ำอาจจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นนิดๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
โดยที่ยังไม่ต้องแปรงฟันนะคะ
อ่าเพราะมันจะมีแบคทีเรียดี
เพราะมันจะมีแบคทีเรียในช่องปากซึ่งไอ้แบคทีเรียตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยกระตุ้นลำไส้ ให้เขาขับของเสียออก
อืม อ่าแล้วควรจะดื่มกี่แก้ว
ก็หนึ่งแก้วก็พอค่ะ
ค่ะอ่า
อ่าเหมือนตื่นเช้ามาก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้วเลยแต่น้ำมนต์โชคดีเนาะที่แบบคุณแม่จะโบราณนิดนึงอะค่ะทานที่ส่งเมนูให้คุณปอมดูอะค่ะ
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็น้ำมนต์ตื่นเช้ามาหลังจากที่เอาออกแล้วน้ำมนต์เติมโปรไบโอติกด้วยโยเกิร์ต
ค่ะ อ๋อ
น้ำมนต์ทานอาหารน้ำมนต์ก็ตระหนักทั้งหมดว่าจะทานอะไรเนี่ยคิดคิดทุกอย่างในการรับประทาน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนน้ำมนต์ก็เติมโปรไบโอติก
อ่า
คือมันก็เลยทำให้ช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็น้ำมนต์จะทานข้าวเช้าเจ็ดโมงแปดโมงอย่างเงี้ยค่ะข้าวเที่ยงน้ำมนต์ทานที่สิบเอ็ดโมง
อืม ค่ะ ค่ะอืม
ตอนเย็นก็อาจจะทานที่ประมาณสี่ห้าโมงแต่ทานเป็นผัก
อืมอื
นิดหน่อยผักกับปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประมาณสองทุ่มขึ้นนอนแล้ว
ม ค่ะ อ๋อ
<laughs> ใช่มันก็จะแบบ ทำให้ร่างกายเขาเป็นระบบคือนาฬิกาเอาอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าคุณปอมลองสังเกตนาฬิกาเวลาเดินไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฐานเขาอ่อนอ่ะ
มันก็จะค่อย
อืม
เออมันก็จะไม่เริ่มไม่ไปเออเริ่มขัดแต่ติดขัด
เป็นอย่างเงี้ยเข้าไปไม่ได้ ใช่ ใช่
อืม
นั่นคือพลังงานเขาด้อย
อ๋
เหมือนกันนาฬิกาชีวิตข้างในเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเติมพลังงานที่ดีเราดูแลเขาอะเหมือนเติมแบตเตอรี่ดูแลแบตเตอรี่เขาก็เดินได้
ค่ะ
flow
แล้วอย่างนี้สำหรับคนที่ทำงานกลางคืนกะกลางคืนจะทำยังไงเพราะมันคืออาชีพเขาอะค่ะเขาจะต้องทำยังไงอะ
เอ่อ เขาจะต้องทำยังไง
อืม
อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกเลยค่ะเพราะว่า
อืม
มันนาฬิกาชีวิตคือเอาถามว่าเราไปเปลี่ยนแปลงดวงอาทิตย์ได้ไหม
ก็ไม่ได้ อ่า
นาฬิกาชีวิตก็ยึดหลักกับดวงอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ
น้ำมนต์เคยทำวิจัยตอนที่น้ำมนต์จบเลยนะคะ
ค่ะ
คือน้ำมนต์สงสัยเหลือเกินว่าระหว่างคนใช้ชีวิตทั่วไปกับคนที่ใช้ชีวิตกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
มี free radical แตกต่างกันไหมเพราะคนเรา
อ่าคือคืออะไร
free radical ก็คือตัวอนุมูลอิสระในร่างกาย
อืม ค่ะ
ซึ่งไอตัวอนุมูลอิสระนี่แหละนำมาซึ่งความ ที่มาของโรคเรื้อรัง
ใช่พวกเบาหวานหัวใจความดันไขมันอุดตันทั้งหลายอืม
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยแบบทำการวิจัยในเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมันมันแตกต่างกันไหม
ค่ะ
สิ่งที่ได้มานอกเหนือจากข้อสันนิษฐานเราค่ะคือบังเอิญว่าคนที่เขาใช้ชีวิตปกติปัจจุบันน่ะในอดีตเขาเป็น night life
อืม
คุณปอมเชื่อไหมคะว่าไอสาร free radical ของเขาอะที่จากบุหรี่อะ
ค่ะ
ยังคงอยู่ในร่างกายอยู่เลยผ่านไปแล้วสิบปี
โอ้คือถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ผ่านมาสิบปีจะเลิกบุหรี่เรียบร้อยแล้วแต่ยังอยู่
ใช่ ใช่ ยังอยู่
อืม
น้ำมนต์ก็เลยบอกว่าคำตอบที่จะให้คุณปอมมาค่ะในเรื่องของถ้าเขาใช้ชีวิต
ค่ะ
night life เนี่ยคือ จะทำยังไง เราเปลี่ยนแปลงดวงอาทิตย์ไม่ได้อะอยากให้เขาเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนการดูแลตัวเองอะ
ค่ะอืมอืมแต่ว่าถ้าเกิดอาชีพที่มันจะต้อง
อืม ทุกอย่างเนาะอะไรที่มันเสี่ยงมากก็อาจจะรับผลตอบแทนมาก
ทำ อืม
แต่มันก็ทำลายร่างกายมากเช่นกันค่ะ
อ่า ก็อันนี้ก็แล้วแต่
ก็ต้องวัดก็ต้องวัดกันว่า
ความคุ้มค่ามีมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ว่าเราจะเอาร่างกายเราหรือว่าเราจะ ทำยังไงดีอะไรอย่างนั้นนะคะอืม
อื มอืมค่ะหรือไม่ก็ท้ายที่สุดก็ถึงแม้ว่ามันหลีกเลี่ยงในเรื่องของอาชีพเหล่านั้นไม่ได้เราก็พยายามปรับในเรื่องการกินการใช้
ก็อาจจะ ใช่เออเออตระหนักในเรื่องการรับประทานมากขึ้นหรือว่าทานอาหารเสริมเข้าไปหรือว่าอาจจะถ้ามันนอนเวลาไม่ใช่เวลานอนอย่างน้อยก็นอนสักหกถึงแปดชั่วโมงก็ยังดีดีกว่าไปอดนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยๆปรับน้ำมนต์เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีทางออกของแต่ละคนเอง
อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะอืมมันต้องมีทางออกแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรไม่มีทางออกนะคะ
อืม ใช่ออกไม่ได้ก็ออกทางเข้า
อ๋อแต่ <laughs> แปลกๆอ่ะ
<laughs> จริงไหมคะ
เอ่อทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ากลับมาอีกเรื่องอีกหนึ่งเรื่องขออีกอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการออกกำลังกายเพราะตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่หลายๆท่าน
ค่ะ
work from home
ใช่
เราก็ลองปรับการใช้ชีวิตของเราดูเปลี่ยนเวลาการออกกำลังกายของเราดูตื่นเช้าขึ้นสักนิดเนอนเร็วขึ้นสักหน่อย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าทำได้ติดต่อกัน
อืม อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนนะ
ค่ะ
ถ้าเราปรับนะคะมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอด
อ๋อเราจะชินของเรา
แต่ถ้าเราหยุด หนึ่งถึงสาม เดือนมันก็จะหยุดอีกเช่นกัน
อืม อืมอืมอืมเพราะตอนนี้เนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็ มันยังไม่เข้าแบบกำลังปรับอยู่นะคะ <laughs> ก็ไปออกโยคะโยคะแล้วก็ไปเดินบ้างถ้ามีเวลาตะรับแดดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ๆมันก็ปวดท้องขึ้นมา <laughs> เออ
อ่ะ ใช่ อืม อืม อืมอ่าใช่ใช่ไหมคะใช่น้ำมนต์เคยเดินออกกำลังกายแล้วแบบอุ้ยปวดท้องจังแต่อีกอันหนึ่งที่น้ำมนต์ชอบไม่รู้คุณปอมชอบเหมือนกันหรือเปล่าคือเวลาเราเดินอาบเดินออกกำลังกายตอนเช้าอ่ะแก้มมันแดงเป็นพวงชมพูอ่ะคือ
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ อืม
น้ำมนต์ว่ามันเป็นที่มาของ blush on ที่เขาแบบว่าสีบ่มแดดอ่ะ
อ๋อ
แล้วน้ำมนต์รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูสดชื่นมันดูหน้า
มันมาจากเลือดเลือดที่สูบฉีดค่ะ
มันดูหน้าเราเด็กลงคือตรงนี้มันแดงๆโดยไม่ต้องปัด
อืม
blush on อย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันโกลว์ขึ้นมาอืม
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
นะลองไปใช้ดูนะคะกับนาฬิกาชีวิตนะคะเดี๋ยวหนังสือไม่แน่ใจยังยังยังมีขาย
ค่ะ เออน้ำมนต์ไม่แน่ใจว่ายังมีจำหน่ายอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่าน้ำมนต์ตั้งใจอยู่ว่าเดี๋ยวจะลองปรึกษากับทางอาจารย์เผื่อที่ว่าจะเอามาเป็นของ
นะคะ อืม ของแจกในรายการ
ของแจกในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะอยากจะฝากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ของเรากด Subscribe แล้วถ้าเกิดใครมีมีคำถามใดๆนะคะแอดไลน์มาค่ะแล้วก็ส่งมาถามกันได้นะคะก็เราจะได้นำคำถามพวกนี้เนี่ยมาเป็นวิทยาทานให้กับ
เป็นเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์กับทุกท่านต่อไปในอนาคตด้วยเผื่อว่าเราจะมีการมาเล่ามีอยู่แล้วล่ะเล่าในรายการมาแบ่งปันกันให้กับสำหรับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ
Oh My Health Club มีทั้ง ไลน์ Official นะคะแล้วก็มีทั้ง YouTube ด้วยนะคะฝากเอาไว้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวครั้งหน้าใครที่แบบอยากจะให้เราเข้าเรื่องของ
anti aging ละ
วิทยาศาสตร์ชะลอวัยนะคะอยากจะแบบดูแลตัวเองยังไงที่แบบ
อืม
สูงอายุอย่างแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะช่วง ในรอบสัปดาห์ครั้งสัปดาห์ต่อไปนี้นะคะเราก็จะมามีมาฝากทุกท่านเลยนะคะจะเจาะลึกกันเต็มที่ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะทั้งคุณน้ำมนต์นะคะแล้วก็ปอมนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
ในรอบสัปดาห์ต่อไป